แนะนำตัวค่ะ
พี่นโมค่ะ
เอาใหม่ค่ะลูก
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
ชื่อพี่ณโมค่ะ
น้องนะคะ
ชื่อพี่สา
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรคะ ของพี่โมเป็นอะไรคะ ป๊อกกี้สีชมพูค่ะ
คุกกี้สีชมพูค่ะเป็น
ของน้องนะคะ
รสสตรอเบอรี่ค่ะ
ป๊อกกี้สีอะไรคะ
ผักชีสีเขียวค่ะ
รสอะไรคะ
รสชาเขียว
ค่ะ อยากดูข้างในจังเลยค่ะ
แล้วก็จะมีช็อกโกแลตด้วย
อ๋อ เหรียญทองช็อกโกแลตด้วยค่ะ
ค่ะแต่ว่ามันยังอยู่ในถุงอยู่เลย
ค่ะ พูดดังๆสิคะลูก
แต่ว่ามีอันนี้ด้วยนะคะมีนี้
อะค่ะ
มีนี่ด้วยค่ะ
แล้วต่อไปพี่ณโมกับน้องนิชาก็จะกินป๊อกกี้กันแล้วนะคะ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมซับอะไรนะ
สายชาเชียวพันนะคะ